ครับก็ธรรมะสวัสดีไปยังญาติธรรมพี่น้องท่านผู้ใฝ่ธรรมทุกรูปทุกนามทุกคนทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะมาเล่านิทานเรื่องเพื่อนตายนะครับ ถ้าจะถามว่าในบรรดาสัตว์เดรัจฉานที่มีอยู่ในโลกนี้ สัตว์ชนิดไหนเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคนครับ หลายๆคนก็อาจจะตอบว่าวัว เพราะว่าวัวเป็นสัตว์ที่มีประโยชน์มาก มันช่วยเราลากเกวียน มันช่วยเราไถนา มันให้นมให้เนยแก่เรา เมื่อเวลามันตายลงไป เราก็เอาเนื้อมันมากินเป็นอาหาร เอาหนังมันมาทำเป็นรองเท้า เป็นเข็มขัด เป็นกระเป๋าใส่สตางค์ เป็นกระเป๋าเดินทาง และเราก็เอาเขาของมันมาทำด้ามมีด มาทำหวี ทุกๆส่วนในร่างกายของวัว นับว่ามีประโยชน์ทั้งนั้น แม้แต่มูลของมันก็ใช้ทำปุ๋ยได้ดี แต่ถึงกระนั้นก็ตาม เราจะเรียกว่าวัวเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ยังไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ใกล้ชิดสนิทสนมกับเรา เราขังมันเอาไว้ในคอก เช้าเราก็ต้อนมันออกไปหากินหญ้าตามป่าตามทุ่ง เวลาเราพบกับมัน มันก็จะเฉยๆ ไม่แสดงอาการยินดียินร้ายอะไรกับเราหรอกครับ ฉะนั้นจึงไม่เรียกว่าวัวเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีของเรา เราก็ควรจะเรียกว่าเป็นผู้รับใช้ที่ดีที่สุดก็ได้นะครับ เพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ของคนเราก็คือสุนัขนะครับ สุนัขเป็นสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้ในบ้าน แล้วก็อยู่ใกล้ชิดกับเราตลอดเวลา ถ้าพูดถึงประโยชน์แล้ว สุนัขอาจจะให้ประโยชน์แก่เราน้อยกว่าวัว เวลาเราไปไหนมาไหน มันก็จะวิ่งมาต้อนรับกระดิกหาง กระโดดโลดเต้นร้องยิงยิงแสดงความดีใจ ถ้าเราสังเกตให้ดีก็จะเห็นว่ามันยิ้มด้วยนะครับ สุนัขเป็นสัตว์ที่จงรักภักดี และรักเจ้าของมันอย่างยิ่งและมั่นอกมั่นใจ ในคราวคับขันมันจะเข้าช่วยเรา จนบางทีมันก็ต้องตาย มันอาจจะดุร้ายกัดคนอื่นๆได้ แต่มันจะไม่กัดเจ้าของของมันเป็นอันขาด แม้เราจะทุบจะตีมันให้มันเจ็บปวด มันก็จะไม่โต้ตอบ ฉะนั้นสุนัขจึงได้รับการยกย่องว่า เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์นะครับ จะเล่านิทานเรื่องหนึ่งให้ฟัง ความจริงก็ไม่ใช่นิทานหรอก แต่เป็นเรื่องซึ่งเกิดขึ้นจริงๆในประเทศอิตาลี เมื่อหลายปีมาแล้ว เป็นเรื่องการแสดงความจงรักภักดีของสุนัขตัวหนึ่งต่อเจ้าของของมันนะครับ ทุกคนก็คงจะรู้ดีว่าประเทศอิตาลีอยู่ที่ไหน ถ้ายังไม่รู้ก็จะบอกให้ก็ได้ว่า ประเทศอิตาลีอยู่ในทวีปยุโรปตอนใต้ ถ้าดูแผนที่ก็จะมองเห็นเป็นแหลม ยื่นลงสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน อิตาลีเป็นประเทศที่มีภูมิประเทศและดินฟ้าอากาศ สวยงามที่สุดในยุโรปนะครับ ฉะนั้นอิตาลีจึงเป็นจุดศูนย์กลางของการท่องเที่ยวในยุโรป ชาวยุโรปทุกคนอยากไปตากอากาศและพักผ่อนที่อิตาลีกันทั้งนั้นนะครับ ในชนบทแห่งหนึ่งในประเทศอิตาลีนี่เอง มีชาวนาผู้ยากจนคนหนึ่งอาศัยอยู่ในกระท่อม เขาเป็นชาวนาผู้ยากจนและอยู่ตัวคนเดียว ไม่มีบุตรไม่มีภรรยา แต่เขามีสุนัขคู่ใจอยู่ด้วยหนึ่งตัว เขารักสุนัขนั้นมาก และมันก็รักเขาเช่นกัน เขาทั้งสองอยู่ด้วยกันกินด้วยกัน นอนด้วยกัน อยู่ในกระท่อมน้อยอย่างมีความสุข และหลายคนอาจจะสงสัยว่า เขาจะมีความสุขได้อย่างไร ในเมื่อเขาเป็นคนยากจน ก็ตอบว่า คนจนก็อาจจะมีความสุขได้ ถ้าเขามีความยินดีพอใจกับสมบัติเล็กๆน้อยๆที่เขาพอมีอยู่ คนร่ำคนรวยมีมากเท่าไหร่ แต่ยังไม่มีความพอใจ ยังมีความทะเยอทะยานอยากได้ไม่รู้จักพอ ก็ไม่มีความสุขสงบใจได้นะครับ โดยตามปกติชาวนาผู้ยากจนนั้น ก็จะเข้าไปในเมืองสัปดาห์ละ1ครั้ง เพื่อนำผลไม้เล็กๆน้อยๆไปขายบ้าง เพื่อซื้อของจำเป็นบางอย่างบ้าง ในการเดินทางไปในเมืองก่อนอื่น เขาจะเดินด้วยเท้าจากทุ่งนาของเขาไปยังสถานีรถไฟ แล้วขึ้นรถไฟต่อไปในเมือง เมื่อทำธุระเสร็จก็ขึ้นรถไฟกลับไปยังสถานีเดิม แล้วก็เดินทางเท้ากลับนาของตน ทุกๆครั้งที่เขาเข้าเมือง สุนัขของเขาก็จะต้องติดตามไปด้วย แต่เนื่องจากทางการรถไฟไม่ยอมให้เขานำสุนัขขึ้นรถไฟด้วย นอกจากจะเสียเงินซื้อตั๋วอีกใบหนึ่งสำหรับสุนัข ชาวนาจึงได้ให้สุนัขคอยอยู่ที่สถานีนั่นเอง เมื่อเขากลับจากเมืองในตอนเย็น เขาได้รับเอาสุนัขกลับกระท่อม เขาก็ปฏิบัติเช่นนี้มาเป็นเวลานานทีเดียวนะครับ จนเป็นที่รู้จักมักคุ้น คุ้นเคยกับพนักงานรถไฟประจำสถานี และคนที่อยู่ในบริเวณสถานีทุกๆคน อยู่ต่อมาวันหนึ่ง เรื่องเศร้าอันไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นแก่ชาวนาคนนั้น ในขณะที่เขาซื้อของเสร็จแล้ว เตรียมจะเดินข้ามถนนในเมือง ก็ได้มีรถยนต์คันหนึ่งแล่นมาด้วยความเร็วสูง ได้ชนเอาชาวนาล้มลงศีรษะฟาดพื้น ถึงแก่ความตายลงในทันที ตำรวจได้นำศพของเขาไปฝังไว้ที่ป่าช้าของเทศบาล ในฐานะศพไร้ญาติ ก็เป็นอันว่าชีวิตของชาวนาผู้น่าสงสาร ได้สิ้นสุดลงอย่างน่าอนาถ เพราะความประมาทของเขาเองและของคนขับรถ เพราะเหตุนี้เองพระพุทธเจ้าของเราจึงทรงสอนเราไม่ให้ประมาท เพราะความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย ภัยอันตรายและความตาย ติดตามเราอยู่ทุกย่างก้าว ความตายคอยจ้องหาโอกาสที่จะตะครุบเราอยู่ทุกขณะ เราประมาทเมื่อใด เขาก็จะเข้าตะครุบเอาชีวิตเราทันทีนะครับ ทุกๆคนก็ต้องไม่ประมาทในชีวิตเป็นอันขาด ไม่ว่าจะเป็นเวลาใดหรือว่าอยู่ที่ไหน ก็เป็นอันว่ารถไฟขบวนที่มาจากเมืองในเย็นวันนั้นไม่มีชาวนาผู้ยากจนติดมาด้วย เมื่อรถไฟเคลื่อนเข้าสู่สถานีกลางทุ่ง สุนัขของชาวนาซึ่งคอยอยู่แล้ว ก็ได้วิ่งไปคอยรับนายของมันด้วยความดีใจ พอรถไฟเข้าจอดเทียบชานชาลาสถานี มันก็วิ่งไปยืนชะเง้อคอกระดิกหาง คอยต้อนรับนายที่อยู่ประตูรถ ตู้ที่มันเคยต้อนรับ แต่รู้สึกประหลาดใจเป็นอันมาก ที่ไม่เห็นนายของมันลงมาจากรถ พอคนสุดท้ายลงจากรถไฟไปแล้ว มันก็รีบกระโดดพรวดขึ้นไปบนตู้รถ แล้วก็วิ่งไปตามตู้ต่างๆ ซึ่งทั้งมองทั้งดมกลิ่นหานายของมันด้วยความกระวนกระวายใจ มันวิ่งค้นหาตั้งแต่ต้นขบวนจนถึงท้ายขบวน ไร้วี่แวว มันก็ไม่พบเจ้านายของมัน มันกระโดดลงจากรถ แล้ววิ่งรอบขบวนรถทั้งขบวนอีกครั้งหนึ่ง ส่งเสียงเห่าและจ้องมองไปแทบทุกหน้าต่าง แต่ก็ไม่พบนายของมันอยู่นั่นเอง ในที่สุดรถไฟขบวนนั้นก็เคลื่อนจากสถานีไป มันวิ่งตามรถไฟไปจนสุดชานชาลา แล้วจึงเดินกลับไปนอนที่ใต้ม้านั่งที่มันเคยนอน แต่สักประเดี๋ยวเดียว มันก็ลุกขึ้นวิ่งเห่าหอนไปรอบๆสถานี มันคงประหลาดใจและเศร้าใจ และคิดถึงนายของมันเป็นอย่างมาก ทุกๆคนที่สถานีก็ประหลาดใจเหมือนกัน ที่ไม่เห็นชาวนากลับมา แต่ก็ไม่มีใครคิดอะไรมาก นอกจากเข้าใจว่าเขาคงจะมีธุระพิเศษอะไรบางอย่าง จึงค้างคืนที่ในเมือง วันรุ่งขึ้นเขาก็คงจะกลับมา พอถึงวันรุ่งขึ้น ชาวนาก็กลับมาสู่สถานีจริงๆ แต่กลับมาในฐานะเป็นข่าว อันน่าเศร้าบนหน้าหนังสือพิมพ์ ทุกคนต่างเศร้าสลดใจในชะตากรรมของเขา และรู้สึกสงสารสุนัขของเขาอย่างจับใจ มันยังคงรอคอยนายของมัน อยู่ที่สถานีรถไฟนั่นเอง โดยไม่ยอมไปที่ไหน ทุกๆครั้งที่มีขบวนรถไฟเข้าสู่สถานี มันก็จะต้องวิ่งไปต้อนรับ ไม่ว่าจะเป็นเช้าสายบ่ายเย็นหรือกลางคืน เมื่อค้นหาจนทั่วไม่พบ มันก็เดินกลับไปนอนคอยต่อไปที่ใต้ม้านั่งตัวเดิม ทุกคนที่สถานีพยายามทุกวิถีทาง ที่จะบอกให้มันรู้ว่านายของมันตายเสียแล้ว โดยการอธิบายด้วยคำพูดบ้าง โดยการทำท่าทางให้มันดูบ้าง เขียนรูปภาพให้มันดูบ้าง แต่ก็ไร้ผล มันไม่ยอมเข้าใจ และไม่ยอมจากสถานีไป ทุกคนที่ทราบพฤติกรรมของมันต่างสงสาร ก็ได้นำอาหารมาให้มันกินอย่างอุดมสมบูรณ์ วันคืนผ่านไป จากวันเป็นสัปดาห์ จากสัปดาห์เป็นเดือน จากเดือนเป็นปี จากปีเป็นหลายปี จนในที่สุดเวลาก็ผ่านไปนับได้ถึง 12 ปีเต็ม ตลอดเวลาอันยาวนานนี้ สุนัขผู้ซื่อสัตย์ไม่เคยจากสถานี และไม่เคยพลาด ที่จะออกวิ่งตรวจรถไฟทุกขบวนที่เข้าสู่สถานี บัดนี้มันเป็นสุนัขที่แก่งุ่มง่าม ไม่รวดเร็วปราดเปรียวเหมือนแต่ก่อน แต่ถึงกระนั้น มันก็ไม่เคยเพิกเฉยงานต้อนรับรถไฟ คืนวันหนึ่ง อากาศหนาวเหน็บ ท้องฟ้ามืดมัวด้วยเมฆฝน และมีฝนตกอย่างหนัก มีรถสินค้าขบวนหนึ่งวิ่งเข้าสู่สถานี เมื่อรถขบวนนี้จากไป เจ้าหน้าที่คนหนึ่งได้พบร่างของสุนัขผู้ซื่อสัตย์ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งได้พบร่างของสุนัขผู้ซื่อสัตย์ นอนตายอยู่ที่รางรถข้างล่าง ร่างของมันถูกล้อรถทับขาดเป็นสองท่อน ญาติธรรมครับ ร่างของมันถูกล้อรถทับขาดเป็นสองท่อน โดยไม่มีใครทราบสาเหตุแห่งการตายของมัน ก็มีการสันนิษฐานกันไปต่างๆ นานา บางก็ว่ามันกระโดดให้รถทับตาย เพราะความเศร้าโศกเสียใจอย่างสุดขีด บางก็ว่ามันพลัดตกลงไป เพราะความงุ่มง่ามความแก่ของมันเอง ในขณะที่วิ่งไปต้อนรับรถไฟในตอนกลางคืน ทุกคนที่อยู่ในสถานีต่างพร้อมใจกันนำร่างของสุนัขตัวนั้นไปฝังไว้ที่ป่าช้าเทศบาลที่ในเมือง เคียงคู่กับหลุมศพของเจ้านายมัน แล้วก็ช่วยกันบริจาคทรัพย์ ได้ว่าจ้างช่างปั้นอนุสาวรีย์ด้วยหินอ่อน ประดิษฐานไว้เหนือหลุมศพของมัน พร้อมกับจารึกคุณงามความดีของมันไว้ ให้คนรุ่นหลังได้อ่าน เมื่อฟังเรื่องนี้จบ หลายๆ คนก็คงเห็นด้วยอย่างเต็มที่ว่า สัตว์ที่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ก็คือสุนัข แม้มันจะเป็นสัตว์เดรัจฉาน มันก็มีคุณธรรม ก็คือความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ เราเป็นมนุษย์แท้ๆ ก็จะต้องดีกว่ามนุษย์นะครับ เราต้องรักเคารพต่อบิดามารดาครูบาอาจารย์ และทุกคนที่มีอุปการะต่อเรา อย่าให้น้อยหน้าสุนัขตัวนั้นเป็นอันขาด เรื่องนี้เป็นเรื่องค่อนข้างเศร้า เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ คลิปต่อไปก็จะได้นำเอาเรื่องเล่าสนุกๆ มาเล่าให้ฟังบ้างนะครับ โปรดติดตามเรื่องต่อไป ธรรมะสวัสดีครับ